ช่วง ดิจิทัล สี่จุดศูนย์ โดยอาจารย์หนุ่มสราวุธ ก้าวเดินไปอย่างมั่นคงกับ Thailand สี่จุดศูนย์
สวัสดีครับคุณผู้ฟังกลับมาพบกับรายการ ดิจิทัล สี่จุดศูนย์ กับผมอาจารย์หนุ่ม Sarawut Thongsrikum เราจะกลับมาพบกันเป็นประจำทุกสัปดาห์ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ รายการ ดิจิทัล สี่จุดศูนย์ เนี่ยนะครับก็จะพาคุณผู้ฟังไปรับรู้เรื่องราวเกี่ยวกับโลกของดิจิทัล ไอ ที รวมไปถึงการที่จะปรับตัวเราเองให้พร้อมกับการดำรงชีวิตอยู่ในโลกยุคดิจิทัลนะครับสำหรับในวันนี้ผมก็มีข่าวข่าวความคืบหน้ารวมถึงวิธีป้องกันนะครับจากไวรัสนะครับที่โอมีกระแสนะครับหรือว่าข่าวนี้ดังมากๆเลยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับคุณผู้ฟังที่โอมีไวรัสนะครับเรียกค่าไถ่โรงพยาบาลสระบุรีนะครับป่วนระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับโอ้โหไม่สามารถเข้าถึงข้อมูลประวัติคนไข้ได้เลยนะครับก็เรียกว่าปั่นป่วนกลหนกันไปตามๆกันเลยนะครับซึ่งถ้าหากจะย้อนความไปนะครับคุณผู้ฟังเมื่อวันที่ เก้า กันยายนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับทางเพจ Facebook โรงพยาบาลสระบุรีเนี่ยก็แจ้งว่าระบบคอมพิวเตอร์ของโรงพยาบาลเกิดความขัดข้องทำให้ไม่สามารถใช้งานในระบบต่างๆของโรงพยาบาลได้ซึ่งก็ได้ขอความกรุณาให้ผู้รับบริการเนี่ยนำบัตรแสดงสิทธิการรักษาสำเนาใบส่งตัวและก็บัตรประจำตัวประชาชนรวมถึงบัตรแพ้ยาและก็ใบรายการยาครั้งสุดท้ายเนี่ยนะครับอีกทั้งยังขอให้นำยาตัวเดิมมาที่โรงพยาบาลด้วยนะครับจนกว่าโรงพยาบาลจะดำเนินการแก้ไขระบบคอมพิวเตอร์ให้แล้วเสร็จนะครับคุณผู้ฟังซึ่งทางโรงพยาบาลเนี่ยหลังจากถูกไวรัสโจมตีระบบคอมพิวเตอร์กระทรวงสาธารณสุขก็ได้หนุนเซิร์ฟเวอร์นะครับเอาซอฟต์แวร์ที่จำเป็นมาร่วมกันใช้ระบบ manual ในการแก้ปัญหานะครับคุณผู้ฟังซึ่งจากกรณีนี้นะครับเขาบอกว่าเป็นไวรัสเรียกค่าไถ่ที่โจมตีระบบเป็นการเข้ารหัสล็อกเอาไว้นะครับทำให้ทางเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเนี่ยไม่สามารถเข้าถึงข้อมูลคนไข้ในระบบคอมพิวเตอร์ได้นะครับจึงทำให้เกิดความล่าช้าในการเข้ารับบริการเนื่องจากไม่สามารถเปิดระบบเชื่อมโยงคอมพิวเตอร์ภายในโรงพยาบาลได้ และอีกทั้งก็ยังกลัวว่าโอ้โหถ้าเกิดเจาะเข้าไปนะครับอาจจะทำให้ไวรัสตัวนี้ระบาดไปสู่ฐานข้อมูลอื่นๆได้ที่ยังไม่ถูกโจมตีนะครับคุณผู้ฟังโดยเหตุการณ์นี้นะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับเจ้าหน้าที่สารสนเทศที่ดูแลเทคโนโลยี ไอ ที ก็ได้สอบสวนแล้วนะครับก็แจ้งว่าแฮกเกอร์เนี่ยนะครับอยู่แถวโซนยุโรปพร้อมแนะว่าโอ้ทางโรงพยาบาลหรือว่าทางบริษัททั่วไปนะครับไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นโรงพยาบาลเท่านั้นนะครับเพราะว่าปกติพวกแฮกเกอร์หรือไวรัสพวกนี้นะครับก็ไม่ได้เลือกหรอกครับว่าจะโจมตีไปที่โรงพยาบาลหรือว่าหน่วยงานไหนหรือว่าบริษัทไหนอย่างเฉพาะเจาะจงนะครับมันก็เป็นลักษณะของไวรัสที่แพร่กระจายระบาดไปทั่วนะครับตอนนี้นะครับก็ได้เตือนประชาชนว่าโอ้ถ้าใช้โปรแกรมนะครับก็อยากให้ใช้ของแท้นะครับแล้วก็อย่าเปิดดูลิงก์แปลกๆนะครับลิงก์แปลกปลอมภาพแปลกปลอมที่มันมากับข้อความใน Facebook หรือว่าในอีเมลนะครับซึ่งทางผอ.โรงพยาบาลสระบุรีเนี่ยก็ได้เผยว่าหลายหน่วยงานก็ได้เข้ามาช่วยกันกู้ระบบแล้วโอ้ตอนนี้นะครับคุณผู้ฟังไวรัสหรือว่าผู้ก่อการร้ายเนี่ยนะครับมันไม่ได้มาทางโอ้ทางตัวเป็นๆอีกแล้วนะครับมันมาทางข้อมูลที่มาทางอินเทอร์เน็ตนะครับซึ่งอาจจะมาทางอีเมลนะครับหรือมาทาง inbox Facebook นะครับซึ่งวิธีการเนี่ยนะครับก็อาจจะส่งมาด้วยรูปภาพนะครับที่ดึงดูดให้เราไปคลิกเปิดดูหรือบางทีนะครับคุณผู้ฟังก็อาจจะเป็นคูปองลดราคาร้านอาหารดังๆต่างๆนะครับหลอกล่อให้เราเนี่ยไปคลิกนะครับพอคลิกเข้าไปทีเดียวนะครับเสร็จเลยนะครับไอตัวโปรแกรมนี้นะครับมันก็จะติดตั้งแพร่กระจายลงในคอมพิวเตอร์เราทันทีแล้วถ้าคอมพิวเตอร์เราเนี่ยนะครับต่อเข้ากับสายแลนหรือว่าระบบอินเทอร์เน็ตนะครับมันก็ระบาดเชื่อมต่อไปยังเครือข่ายคอมพิวเตอร์อื่นๆที่ต่อกันไว้กับเครื่องตัวต้นทางเลยนะครับคุณผู้ฟังน่ากลัวมากๆเลยนะครับซึ่งเหตุการณ์นี้นะครับทางคุณหมอนะครับนายแพทย์นวนันท์ธีระอัมพรพันธ์นะครับท่านก็เป็นรองคณบดีฝ่ายปฏิบัติการโรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับก็ได้แนะนำนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลหรือว่า พนักงานหรือว่าเจ้าหน้าที่ทุกคนเลยนะครับที่ใช้คอมพิวเตอร์เชื่อมต่อสายแลนเชื่อมต่อระบบอินเทอร์เน็ตเป็นเครือข่ายไว้นะครับว่าให้ป้องกันยังไงนะครับเกี่ยวกับเรื่องของอู่การถูกตกเป็นเหยื่อเจ้าไวรัสไม่ว่าจะเป็นแรนซัมแวร์นะครับหรือว่ามัลแวร์เรียกค่าไถ่อื่นๆนะครับโดยท่านก็ได้กล่าวว่านะครับวิธีป้องกันเลยนะครับหนึ่งนะครับขอให้ระวังเรื่องการเปิดลิงก์แล้วก็ไฟล์แนบต่างๆในอีเมลโดยไม่ระวังนะครับสองก็คือให้ระวังเรื่องการเข้าเว็บไซต์ที่ไม่เหมาะสมหรือเราไม่รู้จักนะครับ ข้อที่สามนะครับ ก็ขอให้ให้ความสำคัญกับการใช้โปรแกรมแอนตี้ไวรัสนะครับ เพื่อสแกนไวรัสหรือว่ามัลแวร์ต่างๆนะครับ ข้อที่สี่ก็คือขอให้ผู้ใช้คอมพิวเตอร์ทุกคนนะครับ มีการหมั่นอัปเดตระบบปฏิบัติการนะครับ เช่น Windows หรือโปรแกรมต่างๆนะครับ ในเครื่องตัวเองอย่างสม่ำเสมอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ส่วนตัวโน้ตบุ๊กเป็นต้นนะครับ คุณผู้ฟัง ส่วนข้อต่อมานะครับ ท่านก็แนะนำว่าให้เราหลีกเลี่ยงการใช้งาน file sharing นะครับ หากทำได้ file sharing ก็คือโอ้มีไฟล์ตัวเดียวนะครับ ที่มันอยู่บน Cloud Server เนี่ย เช่น เอ่อ Google Drive Dropbox อะไรนะครับ แล้วก็แชร์ให้ใช้ไฟล์ตัวเดียวกันเนี่ยนะครับ คุณผู้ฟัง ซึ่งท่านบอกว่าหากจำเป็นจะต้องใช้จริงๆ ก็ควรเปิดใช้งานและก็จำกัดการเข้าถึงเฉพาะเท่าที่จำเป็นเท่านั้นนะครับ รวมถึงการตั้ง password ด้วยนะครับ หากทำได้ แล้วก็เครื่องที่ใช้เจ้าไฟล์ที่ใช้แชร์กันมาเนี่ยนะครับ รวมถึงเครื่องที่เก็บข้อมูลสำคัญเนี่ยในรูปของไฟล์ Storage นะครับ ก็ควรอัปเดตเต็มที่อย่างสม่ำเสมอนะครับ ข้อต่อมานะครับ ท่านก็บอกว่าควรที่จะ backup นะครับ หรือว่าสำรองข้อมูลสำคัญในคอมพิวเตอร์เราอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็ย้ายไปไว้ในที่ปลอดภัยนะครับ ควรทำให้เป็นเวลาประจำเลยนะครับ เช่นอาจจะเป็นการตั้งโปรแกรม backup ก็ได้นะครับ เช่นทุกเที่ยงคืนอย่างเงี้ยนะครับ ก็ให้มันสำรองข้อมูลเครื่องนึงไปไว้อีกเครื่องนึงอย่างสม่ำเสมอนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาอีกนะครับ มีไวรัสเข้ามาโจมตี หรือว่ามีไวรัสเข้ามาลบข้อมูล หรือแม้แต่มีไวรัสเข้ามาล็อกนะครับ ล็อกไม่ให้เราเข้าถึงข้อมูลโดยจะต้องกรอกรหัสผ่านเนี่ย แล้วก็ถ้าอยากจะได้รหัสผ่านก็ต้องโอ้จ่ายเงินเป็นเหมือนเลขค่าไถ่เลยนะครับ อย่างเช่นในเหตุการณ์นี้เนี่ยก็จะได้ไม่มีปัญหานะครับ ก็ไปเอาข้อมูลเก่าที่เพิ่งสำรองหรือว่า backup ไว้เมื่อตอนที่คืนนั้นน่ะมาใช้ก็ได้นะครับ คุณผู้ฟัง ซึ่งนั่นนะครับก็เป็นแผนนะครับสำหรับการรับมือในกรณีที่ถูกโจมตี และก็ยังให้ยังมีงานสำคัญอยู่นะครับ ยังใช้ทำงานต่อไปได้นะครับ คุณผู้ฟัง เรื่องพวกนี้นะครับ ยุคนี้เป็นยุคของโลกดิจิทัล ไอ ที ยุคของการเชื่อมต่อข้อมูลทุกอย่างด้วยอินเทอร์เน็ตนะครับ มันมีประโยชน์มากมายมหาศาล แต่มันก็มีโอ้สิ่งที่เป็นอันตรายที่ผู้ไม่ประสงค์ดีนะครับ ผู้ไม่หวังดีเนี่ย เขาก็หวังที่จะมาทำร้ายเครื่องเราหรือว่าระบบเราได้เหมือนกันนะครับ คุณผู้ฟัง อันนี้ต้องระวังมากๆเลยนะครับ และนั่นนะครับก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับโอ้โหความโอ้โหที่จะต้องระมัดระวังแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างไรนะครับ ให้ข้อมูลของเราเนี่ยนะครับ ปลอดภัยในโลกของดิจิทัล ไอ ที นะครับ และนั่นนะครับก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจที่ผมนำมาฝากคุณผู้ฟังในรายการ ดิจิทัล สี่จุดศูนย์ ในวันนี้นะครับสำหรับคุณผู้ฟังที่ต้องการที่จะแนะนำติชมรายการหรือว่าพูดคุยกับผมนะครับก็สามารถส่งข้อความมาหาผมได้ทางเพจ Facebook Digital Media เอส ที หรือทางเพจ Facebook สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ผมรอที่จะอ่านข้อความของคุณผู้ฟังทุกท่านอยู่นะครับสำหรับในวันนี้เวลาของรายการ ดิจิทัล สี่จุดศูนย์ ก็หมดลงแล้วนะครับกลับมาพบกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าผมอาจารย์หนุ่ม Sarawut Thongsrikum สวัสดีครับ
ช่วง ดิจิทัล สี่จุดศูนย์ โดยอาจารย์หนุ่มสราวุธ ก้าวเดินไปอย่างมั่นคงกับ ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์